โอเคก็ขอกราบสวัสดีครับยินดีกันต้อนรับเข้าสู่ EstLenRai Channel กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับผมกันเช่นเคยนะครับ เราก็จะมีกิจกรรมมาให้นี่ลองทำตามนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมรับชุดนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้นะ ก็เหลืออีกแค่ประมาณ ห้า วันเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกิจกรรมก่อนครับ นี่ครับกิจกรรมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถ ขับรถนะครับให้ขับรถมาตั้งแต่นะครับ หมู่บ้านที่หนึ่งนะครับ ผ่านไปเรื่อยจนถึงสิบนะครับ ผ่านประภาการผ่านท่าหาดกระท่อมหิมะครับ เป็นสุดท้ายของเรานั่นเองนะครับเราก็จะสะสมเพชรจากนั้นครับโดยส่งของตรงนี้นะครับ มันก็จะมีรางวัลแตกต่างกันไปนะครับ ตรงนี้ก็สะสมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเราสะสมได้สูงสุดแล้วนี่เลยครับ ชุดอย่างนี้เลยนะครับ เป็นไงสวยปะล่ะ นะครับ โอเค ก่อนที่เราจะมารับชุดกันให้ดูนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปโดดร่มกันก่อนดีกว่าครับ สู้อย่างมีสไตล์ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เราจะไปลงไหนกันดี อืม อืม หมู่บ้านริมน้ำแล้วกัน รวดเร็วทันใจ <laughs> ไปละจ้า โอ้โห มีคนตามนะครับ นู่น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 ก็ถึงก่อนเราแน่นอนครับตอนนี้ โอ้โห อืม อืม เอาอะ หมู่บ้านริมน้ำ อ๋อ โอ้โห โอ้โห หนึ่งสอง ลงก่อนแล้วเรียบร้อยฮะ หนึ่งสอง เออ เอามาทำอะไรหลังคา เอาแล้วเรา บวกเลยปะ บวกเลยปะ ขึ้นมา ขึ้นมา ไม่มีปืน โอ้โห sniper เฮ้ย โอ้โห เกือบไปแล้วมั้ยล่ะ มันมีคนที่จะจ้องอยู่ตรงเนี้ย ไปไหนแล้วไม่รู้ อยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้ ไปดีกว่า เอเกมแปดมาก่อน โอเค ไอวอล อ่า เอเคจ้า ตรงนี้ไม่ค่อยมีเลยโอเคมียา เอาไงดีเราหืม ลุยเลยแล้วกัน เอาแล้วนะครับ ก็ไม่มี เข้ามาแล้วนี่หว่า มันต้องมีอะไรซ่อนดีๆบ้างอะ เดี๋ยวนะ เสียงลูกซองโอ้โหเก็บเป็นอะไรเยอะๆ โอเคหมดละ <laughs> จะรอดไหม จะรอดไหมครับจะรอดไหม ไม่น่าจะรอดนะอาการแบบนี้บอกเลย แค่ไหนกันวะ ฟาร์มไปหมดแล้ว อย่าบอกนะว่ารอเล่นงานเรา โอ้โห ไปยังไปยัง ไม่นะไม่นะ โอ้โห ไหนอะ เห็นละเห็นละ เห็นละเห็นละ โอ้โหเป้ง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  พันยาพันยา ไหนอะ น่าจะอยู่นั่นแหละ ใช้ได้ยังใช้ได้ยัง ใช้ได้ยังใช้ได้ยังจะดับแล้ว โอ้ย <laughs> อย่างน้อยก็สังหารหนึ่งนะครับ คุณผู้ชม โอเคครับก็ถึงเวลาที่เราจะไปดูกิจกรรมกันเลยนะครับโอเคเราจะมาเล่นกิจกรรมกันอ่านี่ไงด้นของสองนะครับหลังจากที่เราได้รวบรวมนี่ครับโทเค็นของเรามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคจากนั้นครับ เราก็จะเหลือตรงนี้สุดท้าย เรายังแลกไม่ได้จากนั้นนะครับให้เราแลกนะครับ แลกตรงนี้หรือรับรับก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับแต่ผมมีเยอะผมจะแลกนะครับ แลกก็แลกไปเลยครับ แลกจำนวนดาวอ่า แลกไปเนี่ยครับพอแลกเสร็จแล้วก็เนี่ย ดาวก็จะครบนะครับจากนั้นครับก็กดรับไป เรียบร้อยครับตอนนี้สุดยอดไปเลยเป็นไงครับได้รางวัลหายากนะครับแฮกเจเวอร์นะครับโอ้โหดูสิดูสิ ดูสิ สวยเชียวปะล่ะ เนี่ยครับก็เปิดเลยแล้วกัน ก็จะมีทรงผมหมวกเสื้อนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองไปแต่งตัวกันดูนะครับ หลังจากที่รับ มาดูกันบ้างครับในส่วนของแฟชั่นของเรามาเลยลำดับแรก เนี่ยครับใหม่ล่าสุดนะว่าโอ้ว้าวสวยซ่อนหมวกอีกต่างหากเป็นไงบ้างล่ะ ต่อไปก็จะเป็นเนี่ยครับพุ่งไปอย่างอย่าหยุดนะครับ ทรงผมนะ ต่อไปก็จะเป็นนี่ได้เรื่องของใบหน้าด้วยเป็นไงล่ะตาสวยเริ่มเริ่มสวยแล้วใช่ไหม มาดูที่เสื้อกันบ้างครับ เสื้อของเราเนี่ยเป็นไง กางเกง ชุบ ก็จะเป็น กระโปรงนะครับ แล้วก็รองเท้า นี่ครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับกิจกรรมถึงวันที่นี่ครับ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ กิจกรรมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยังมีเวลาบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยสำหรับกิจกรรมนี้ อย่าลืมไปร่วมสนุกนะครับ นี่เลยนะ กิจกรรมประมาณนี้ แล้วก็กิจกรรมพิเศษนะครับสำหรับได้ข้อเสนอสุดพิเศษนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรได้นี่เลย แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์กู้ไก่ด้วยนะครับ ก็จะมีนี้นี้นี้นี่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนตัววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ โอกาสหน้า
We all deserve the truth.
สวัสดีครับ